ไปไหม Kommst du mit? Kommst du mit? Kommst ตัวนี้ st ต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ Kommst st นะคะ du เอาลิ้นไปแตะตรงเหงือกกับฟันค่ะ mit มันมีตัว t อยู่ข้างหลัง ก็ต้องออกเสียง t ให้ชัดเจนนะคะ คำแรกค่ะ kommst มาจากคำว่า kommen นะคะ มันผันกับ du มันเลยมี st อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะ du คู่กับ st เสมอเนาะ เวลาเราเรียน grammar นะคะ แล้ว kommst ตัวนี้มันสามารถมีตัวที่มีชื่อว่า mit เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นคำนี้คือคำกริยาตัดหัวตัดหางนะคะคำว่า mit เป็นหัวของมัน มันต้องไปอยู่ข้างหลังนะคะ เวลาเราแต่งประโยคปัจจุบันเนาะ Kommst du mit หมายความว่าจะไปกับฉันไหมไปไหม เธอไปไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เราใช้ตอนที่เราชวนเพื่อน หรือเราอยากจะให้เขาไปด้วยไปไหม ไปด้วยกันไหมนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เป็นประโยคปกติค่ะ เป็นประโยคสุภาพไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถชวนเพื่อนได้เลย Kommst du mit นะคะ หรือว่าเราอยากจะชวนเพื่อนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย Kommst du mit สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากจะรู้ประโยคไหนนะคะ มีวิธีค่ะ นั่นก็คือพิมพ์ประโยคที่เราอยากจะรู้ เช่น เธอไปไหม ไปกับฉันไหมนะคะ แล้วตามด้วยภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้ประโยคไหน ก็สามารถหาที่ YouTube ได้เลย แต่พิมพ์ภาษาเยอรมันกับ Jacky ด้านหลังประโยคที่เราอยากจะหานะคะ